มีคุณผู้ชมหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาถึง Honda CBR หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ครับว่าคนไทยนั้นจะได้ใช้โฉมใหม่ของอินโดนีเซียคันนี้หรือไม่ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าภายหลังการเปิดตัวครั้งแรกที่อินโดนีเซียเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานั้นนะครับก็มีคุณผู้ชมติดตามสอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนับถึงวันนี้เป็นเวลากว่า หกเจ็ด เดือนแล้ว หลายคนยังคงเฝ้ารอคอยนะครับว่า Honda เมืองไทยนั้นจะมีการนะครับเปลี่ยนแปลงรูปโฉมดีไซน์ของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ หรือไม่อย่างไร ย้อนหลังกลับไปนะครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาของอินโดนีเซีย วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Honda ได้มีการเปิดตัวรุ่น ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ และ Sonic หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ สองรุ่นพร้อมกันนะครับในวันนั้น ถัดมาก็คือการเปิดตัว ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมนี้คันนี้นี่เองครับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และก็ล่าสุดครับเปิดตัว ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับ จะเห็นได้นะครับว่า หนึ่ง ปีของอินโดนีเซียนั้นนะครับมีการเปิดรถใหม่มากถึง สี่ รุ่นด้วยกัน ขณะที่ประเทศเรานั้นต้องมีการติดตามต่อไปครับว่าจะมีการเปลี่ยนโฉม ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ หรือไม่ในปลายปีนี้ แต่ว่าขณะนี้นะครับกระแสข่าวเชิงลึกที่ผมได้มีการจับตามองอย่างใกล้ชิดนั้น พอจะวิเคราะห์ออกมาได้ว่า Honda ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ของเมืองไทยนั้นจะแตกต่างจาก ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ คันนี้ที่อินโดนีเซียครับ สังเกตดูเจนะครับว่าโครงตัวถังของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ คันนี้เป็นแบบ truss frame นะครับซึ่งหมายถึงท่อเหล็กกลมที่เป็นแบบโครงถัก ซึ่งแตกต่างจากเฟรมห้าเหลี่ยมของเมืองไทยในแบบ pentagon frame ซึ่งผมเชื่อว่า Honda เมืองไทยนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนเฟรมตัวถังเป็นแบบท่อเหล็กกลมอย่างแน่นอน เพราะว่าของเดิมนั้นมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเหนือกว่าอยู่แล้ว จุดที่น่าสนใจก็คือว่านะครับ Honda เมืองไทยของเรานั้นอาจจะมีการติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ Upside Down ออกมาเป็นครั้งแรกในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งอินโดนีเซียนั้นยังไม่มีครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งก็คาดว่านะครับคนไทยจะได้ใช้เวอร์ชั่นใหม่กว่า ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ของอินโดนีเซียอย่างแน่นอน ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าศึกรถสปอร์ตนะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่าง Honda กับ Yamaha ในปีหน้านั้น จะมีความคลุกกลุ่นขึ้นมาอย่างมากมาย ทั้ง ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ Upside Down หน้า รวมถึง ซี บี อาร์ สามร้อย หรือว่า ซี บี อาร์ สามห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ Upside Down หน้าเช่นกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามข่าวคราวกันต่อไปในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ